สวัสดีครับ วันนี้จะมี Mighty X นะครับลุยงานนะครับคันนี้เป็นปี สี่สิบ นะครับพวงมาลัย power โรงงานนะครับ เครื่องเดิมดีเซลแน่น ๆ เลยนะฮะ รถพร้อมใช้ทำมาหากินครับ ทุกอย่างจดลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ลงเล่มทุกอย่างเลยนะฮะ ดูโดยรวมนะครับ แค่หลังคาชุดนี้ก็ หมื่นกว่าแล้วครับ ผมไม่รู้นะเท่าไหร่ แต่สั่งทำใหม่อาจจะมีถึง เกือบสองหมื่นก็ได้นะ แต่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับเขาแจ้งงี้มาอีกทีนะฮะ เนี่ยครับ เอาไปรับงานขนย้ายบ้านนะครับ ขนย้ายมอเตอร์ไซค์ ขนย้ายของต่างๆนะครับ สร้างอาชีพให้ตัวเองได้เลยนะฮะ แหนบเสริมนะครับ บรรทุกหนักได้นะครับ ล้อหลังเป็นล้อบรรทุกแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้พี่ตีสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่พี่ตีนะครับ อ่าสีสันก็ตามสภาพนะครับ รถใช้งานครับ เออพี่ตีขอขอให้ดูดูเบาะหน่อยครับพี่
โอเคครับ
อ่าเบาะโดยรวมก็อย่างนี้นะครับสองฝั่งนะครับ ภายในแอร์มีลมนะครับ ผมแต่ไม่เย็นนะครับ ต้องไปเช็คเองนะฮะพี่ตีขอดู cab หนะครับ ยกหน่อยครับพี่ นะนะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะฮะ อ่ะสตาร์ทเครื่องหน่อยครับพี่ สตาร์ทเลย เครื่องสตาร์ทง่ายนะครับ วิ่งดีมากนะฮะ ดูนะครับ น้ำวนดีนะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนนะฮะ อ่านะครับคันหน้าเลขอยู่ครบนะฮะ พี่ตีครับ มาช่วยผมก่อน โอเคครับ ปิดฝาโปร่งเลยครับพี่ เอาไปสร้างงานสร้างอาชีพได้นะครับ รถอย่างนี้ดีนะฮะ เอาไปทำมาหากินได้ครับ ในวัดแบบนี้ครับ ภาษีเต็มถึงปีหน้านะครับหกสี่นะฮะ เดี๋ยวให้พี่ตีขับให้ดูนะครับ เกียร์ดีเข้าดีหมดนะครับ ห้าเกียร์ใช้ดีหมด power ขับง่าย ช่วงล่างดีครับคันนี้ อ๋อพี่ตีลืมปิดฝาท้าย ลืมปิดลืมปิดไอ้ประตูท้าย เราถ่ายตามจริงนะฮะ ด้านหน้านี่เปิดได้ด้วยนะครับ เอาไปต่อยอดขายของตลาดนัดนี่สบายเลยครับ คันเดียวเอาอยู่เลยครับคันนี้ ครับเราปิดฝาท้ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ แล้วขับออกไปเดี๋ยวจะไปฟาดใครเขาฮะ โอเค โอเคครับ เครื่องนิ่งมากครับ เงียบครับ ดีครับคันนี้ แซสซีสวยนะครับ รถภาคเหนือส่วนใหญ่แซสซีสวยอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับ power เลี้ยวง่ายๆเลยฮะ ระบบไฟออกครบนะครับ สนใจติดต่อมานะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ